สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารเสนาสนสงฆ์และอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดปทุมวนาราม วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดปทุมวนาราม ทรงเปิดอาคารเสนาสนสงฆ์และอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรม พร้อมทั้งพระราชทานเงินรางวัล เกียรติบัตร และทุนการศึกษาแก่บัณฑิตแพทย์ บัณฑิตทันตแพทย์ และบัณฑิตเภสัชศาสตร์ดีเด่น และบัณฑิตใหม่ ของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกตลอดจนพระราชทานเงินจากผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศล เพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และเพื่อใช้ในการบำรุงอาคารเสนาสนสงฆ์และโรงเรียนพระปริยัติธรรม สำนักเรียนวัดปทุมวนาราม แก่ผู้บริหารมูลนิธิ และผู้บริหารโรงเรียนพระปริยัติธรรม โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการดำเนินงานและการเรียนการสอนต่างๆของสองอาคารโดยอาคารเสนาสนสงฆ์เป็นอาคารในโครงการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และระยะที่สองจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าและในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นอาคารที่พำนักและจำพรรษาของพระภิกษุสามเณร แทนอาคารหมู่กุฏิเดิมที่คับแคบ และไม่เพียงพอต่อพระภิกษุสามเณรที่เพิ่มขึ้น สูงสามชั้น ประกอบด้วยพื้นที่จอดรถ ห้องครัว ห้องฉัน ห้องรับรอง ห้องบำเพ็ญกุศล ห้องพักพระเถระ และพระภิกษุสามเณร ส่วนอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรม เดิมเป็นอาคารโรงเรียนวัดปทุมวนาราม ที่ได้ปรับปรุงเพื่อให้เหมาะสมสอดคล้องกับการเรียนการสอนพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์เป็นอาคารสูงสี่ชั้น มีทั้งห้องประชุม ห้องรับรอง ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติสมาธิ และห้องจัดกิจกรรมต่างๆซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชานุมัติ ให้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ ที่ผ่านมาสำนักเรียนวัดปทุมวนาราม ได้ผลิตและพัฒนาบุคลากรทางพระพุทธศาสนา ทั้งด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระ โดยเปิดสอนทั้งแผนกธรรมและบาลี และจัดการศึกษาอบรมหลักสูตรธรรมศึกษาสำหรับฆราวาสนับเป็นสำนักเรียนที่จัดการศึกษาครบทุกแผนกวิชาตามหลักสูตรการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเข้าร่วมประชุมหารือกับผู้เชี่ยวชาญระดับสูงขององค์การอนามัยโลกภายใต้กรอบความร่วมมือการป้องกันการติดเชื้อจากโรคพิษสุนัขบ้าณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในฐานะเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ทรงมีพระวิสัยทัศน์และพระปณิธานอันแน่วแน่ ในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน อันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน จนเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับแก่ประชาคมโลก ในการเสด็จไปเยือนสมาพันธรัฐสวิสในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ส่งเข้าประชุมที่องค์การอนามัยโลก นครเจนีวา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เพื่อทรงหารือกับหน่วยงานขององค์การอนามัยโลกแห่งสหประชาชาติ ที่เกี่ยวกับโรคเขตร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนที่เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งพระองค์ทรงมีพระปณิธานให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย โดยมีดอกเตอร์เรนมิงฮุย ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้าน เอช ไอ วี เอดส์ วัณโรค มาเลเรียและโรคเขตร้อนที่ถูกละเลย ดอกเตอร์ดิริก แองเจิล ผู้อำนวยการแผนกควบคุมโรคเขตร้อนที่ถูกละเลย และดอกเตอร์เบอร์นาเดต อาบิลาลิดเดอร์ หัวหน้ากลุ่มโรคเขตร้อนที่มาจากสัตว์สู่คนเฝ้ารับเสด็จ และร่วมในการประชุมพร้อมเจ้าหน้าที่ระดับต่างๆของหน่วยงาน โดยมีเป้าหมายร่วมกันให้นานาประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้า ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า ด้วยทรงเห็นว่าโรคพิษสุนัขบ้า เป็นปัญหาสำคัญของชาติ และทรงมีพระปณิธานให้โรคพิษสุนัขบ้า หมดไปจากประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลไทยได้รับสนองพระดำริดังกล่าวในทันที โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพร้อมได้กราบทูลขอพระราชทานให้ทรงเป็นองค์ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการดังกล่าวด้วย โอกาสนี้ผู้แทนองค์การอนามัยโลกทั้งสามท่านได้ถวายรายงานเกี่ยวกับนโยบายขององค์การอนามัยโลกที่จะขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยได้ย้ำว่าโรคพิษสุนัขบ้านี้เป็นโรคเขตร้อนที่มีอันตรายในระดับต้นๆและเป็นภัยต่อประชาชนในประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกาโดยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือเด็กและเยาวชนแต่สามารถป้องกันได้ฉะนั้นองค์การอนามัยโลกจำต้องวางแนวทางเพื่อเอาชนะโรคนี้โดยใช้วิธีการที่หลากหลายได้แก่ หนึ่ง ส่งเสริมการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคนี้และหนทางป้องกันตั้งแต่ระดับท้องถิ่น สอง ป้องกันการติดต่อและการแพร่กระจายของโรคโดยการให้วัคซีนกับสุนัข สาม การใช้วิธีการจัดการเมื่อได้รับการสัมผัสโรคและสุดท้ายคือการวางยุทธศาสตร์ระดับชาติซึ่งองค์การอนามัยโลกเห็นว่าประเทศไทยเป็นตัวอย่างที่สำคัญและประสบความสำเร็จในการลดอัตราการเสียชีวิตของคนจากโรคพิษสุนัขบ้า องค์การอนามัยโลกเชื่อว่าการขยายการดำเนินงานจนถึงระดับภูมิภาคจะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จที่ยั่งยืน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีพระดำรัสถึงพระประสบการณ์ระหว่างที่เสด็จเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นห่างไกลและทรงตระหนักดีว่าจะต้องดำเนินการจัดการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนและสุขภาพของสัตว์ไปพร้อมกับการส่งเสริมให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงมีความรับผิดชอบในสัตว์เลี้ยงของตนเองและทรงมีพระปณิธานที่จะบรรลุเป้าหมายในการขจัดโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะนี้ได้ทรงเน้นการสร้างศูนย์พักพิงให้สุนัขจรจัดในภาคต่างๆโดยรวม ห้าถึงหก จังหวัดต่อศูนย์เพื่อให้วัคซีนและทำหมันสัตว์โดยมีสัตวแพทย์จากสถาบันต่างๆในประเทศเข้าร่วมในโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่องค์การอนามัยโลกน่าจะมาศึกษาเพื่อเป็นตัวอย่างและทรงแสดงความพร้อมที่จะร่วมกับองค์การอนามัยโลกในการดำเนินโครงการขจัดโรคพิษสุนัขบ้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งองค์การอนามัยโลกได้แสดงความสนใจต่อข้อเสนอของพระองค์และขอพระราชทานแนวทางที่จะสร้างความร่วมมือและได้กราบทูลถึงการส่งผู้แทนมาร่วมหารือในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป นอกจากนั้นทรงมีพระดำรัสถึงงานของหน่วยแพทย์พอสวที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ทรงริเริ่มและขณะนี้ทรงเป็นองค์ประธานดำเนินการต่อนั้นทรงมีพระนโยบายให้เพิ่มจำนวนสัตวแพทย์ในคณะแพทย์พระราชทานที่ออกตรวจรักษาประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย โดยโปรดให้หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ร่วมให้บริการตรวจรักษาและให้คำแนะนำการดูแลสัตว์เลี้ยงของราษฎร เป็นผลให้ประชาชนตระหนักและรับทราบถึงความสำคัญในเรื่องของการขจัดโรคพิษสุนัขบ้ามากขึ้น ซึ่งทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงและโรคภัยต่างๆที่ติดต่อจากสัตว์มาสู่คน และหากประชาชนได้รับความรู้ในการดูแลสัตว์เลี้ยงและสุขภาพอนามัยของตัวเองอย่างถูกต้อง จะสามารถลดการเกิดโรคต่างๆได้ และโดยที่ประชาชนมีความไว้เนื้อเชื่อใจในบทบาทที่พระองค์ได้มีในเรื่องของการขจัดโรคพิษสุนัขบ้านี้ จึงได้มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงมารับการตรวจรักษากับสัตวแพทย์ในโครงการพอสวเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และได้ส่งเสนอให้องค์การอนามัยโลกส่งคณะมาดูงานของพอสวในเรื่องนี้ด้วย โรคพิษสุนัขบ้าเป็นปัญหาด้านการสาธารณสุขที่พบได้ทั่วประเทศทั้งในเมืองและชนบท ซึ่งเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคนที่ร้ายแรงมาก หากปล่อยทิ้งไว้จนเกิดอาการแล้วจะไม่สามารถเยียวยารักษาได้ ในเรื่องนี้องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงรับโครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าเข้าเป็นโครงการพิเศษโครงการหนึ่งของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และในขณะนี้ได้ทรงดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าให้รัฐบาลไทยจึงทำให้ต้องทรงแสวงหาความร่วมมือกับหน่วยงานและองค์กรชั้นนำในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนำไปสู่การพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และสุขอนามัยของไทยและบริการทางการแพทย์ที่ครอบคลุมทุกโรคทั้งคนและสัตว์ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งต่อการยอมรับจากประชาคมโลกและการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ทรงเป็นประธานในพิธีสมโภชพระพุทธอัยการมงคลโลกนาถซึ่งสำนักงานอัยการสูงสุดจัดสร้างขึ้นสำหรับเป็นพระพุทธรูปประจำสำนักงานอัยการสูงสุดเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวและน้อมนำจิตใจข้าราชการอัยการและบุคลากรของสำนักงานอัยการสูงสุดให้อยู่ในครรลองแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยเคารพและเทิดทูนพระมหากษัตริย์รวมทั้งเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของข้าราชการอัยการและบุคลากรของสำนักงานอัยการสูงสุดให้ปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดมั่นในคุณงามความดี ซึ่งพระพุทธอัยการมงคลโลกนาถมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัยร่วมสมัย มีขนาดหน้าตัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เซนติเมตร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานนามพระพุทธรูปว่าพระพุทธอัยการมงคลโลกนาถ พร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาต พระบรมราชานุญาต ให้เชิญอักษรพระปรมาภิไธยภปรประดิษฐานที่ผ้าทิพย์ด้วย ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที เสด็จไปยังธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน อาคารสวนมะลิ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ทรงเปิดการแข่งขันโครงการธนชาติริเริ่มเติมเต็มเอกลักษณ์ไทยครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์เอกลักษณ์ความเป็นไทย มุ่งเน้นให้สถาบันการศึกษามีส่วนร่วมในการให้ความสำคัญกับเอกลักษณ์ความเป็นไทย โดยริเริ่มปลูกฝังตั้งแต่เยาวชน ซึ่งประกอบด้วย สาม กิจกรรม ได้แก่การแข่งขันอ่านฟังเสียงภาษาไทย การประกวดมารยาทไทย และการประกวดมารยาทไทยสำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยิน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งจะดำเนินการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตมารยาทไทย และการอ่านฟังเสียง โดยผู้ชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สร้างความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมอันดีของไทย ตลอดจนนิทรรศการโครงการธนชาติริเริ่มเติมเต็มเอกลักษณ์ไทย และโครงการนิทานสร้างสุข อันเนื่องมาจากโครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ที่จะแสดงผลงานการวาดภาพประกอบการเขียนเรื่อง ในหนังสือชุดนิทานสร้างสุข ซึ่งเป็นการสร้างกำลังใจแก่ผู้ต้องขัง และเป็นตัวอย่างในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จออกแทนพระองค์ณศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังประทานพระวโรกาสให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำผู้ชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษาเฝ้ารับประทานถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอกาสนี้คณะกรรมการจัดงานร่วมเฝ้าด้วย สำหรับการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์นี้กรุงเทพมหานครจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีพระปรีชาสามารถด้านดนตรีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังอาคารชาเลนเจอร์ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ทรงเปิดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับครั้งที่ หกสิบ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดอัญมณี รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดขึ้น เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตและการค้าอัญมณีและเครื่องประดับของโลกทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการที่ต้องการขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศ และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รวมถึงนักออกแบบหน้าใหม่ที่มีศักยภาพ ได้แสดงผลงานด้านการออกแบบ และผลิตเครื่องประดับอันประณีตสู่กลุ่มเป้าหมายจากทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านการออกแบบเครื่องประดับของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ภายใต้แบรนด์สิริวัณวรี เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักออกแบบไทยรุ่นใหม่ ได้พัฒนาฝีมือการออกแบบ และพัฒนาแบรนด์สู่ตลาดสากล ตลอดจนจัดแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับคุณภาพ ครอบคลุมทุกประเภท รวมถึงการให้บริการที่เกี่ยวข้องจากผู้จำหน่ายและผู้ส่งออกชั้นนำทั้งของไทยและต่างประเทศกว่า สองพันสองร้อย บูธ โดยระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ แปด กันยายน เป็นวันเจรจาด้านธุรกิจ และวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ กันยายน เปิดจำหน่ายให้แก่ผู้สนใจทั่วไป
วันที่ หก ของการลงทะเบียนจิตอาสาเฉพาะกิจ งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ยังมีประชาชนให้ความสนใจไปลงทะเบียนเป็นจำนวนมาก วันนี้ที่อาคารรับรองสนามเสือป่าสำนักพระราชวัง มีเยาวชนประชาชนวัยทำงานและผู้สูงอายุ เดินทางไปลงทะเบียนสมัครเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจ งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ที่ต่างต้องการร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตามพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมชนกนาถซึ่งได้พระราชทาน